จะทำคลิปนี้ตั้งใจที่จะบอกทุกคนนะคะว่าวันนี้เหนือจะรับคำถาม คิว แอนด์ เอ ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง NEUAHi Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะเรานะคะจะมาทำคลิปตัวนี้กันค่ะที่เหนือได้ห่างหายไปหลายวันหลายวันที่ไม่ได้ทำคลิปอันนี้ก็คือรับคำถาม คิว แอนด์ เอ นั่นเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะเหนือตั้งใจที่จะทำคลิปนี้ตั้งใจที่จะบอกทุกคนนะคะว่าวันนี้เหนือจะรับคำถาม คิว แอนด์ เอ ค่ะทุกคน ฉลองละกันนะเป็นการฉลองห้าร้อยซับย้อนหลัง ย้อนหลังเน้นว่าย้อนหลังอย่าดราม่านะคะไม่ได้ขอโทษทีนะคะขอประภัยจริงๆด้วยนะคะที่ไม่ได้ฉลองห้าร้อยซับตรงเป๊ะๆมันเลยมาหลายซับแล้วแหละมันไม่ใช่ห้าร้อยซับเป๊ะๆหรอกนะคะแต่ก็มาฉลองย้อนหลังย้ำว่าย้อนหลังก็คือให้ทุกคนนะคะถามเหนือมานะคะอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับในตัวเหนือนะคะเกี่ยวกับในตัวเหนือเท่านั้นนี่เกี่ยวกับในตัวเหนือเท่านั้นนะคะเหนือจะคัดคำถามด้วยนะจะคัดคำถามจะสุ่มคำถามมานะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ ถามเหนือกันมาเยอะๆเลยนะตอบให้เด้อเด้อจ้ะคนเดียวเหนือนะคะจะตอบให้และเหนือก็จะสุ่มคำถามด้วยนะสุ่มเลื่อนปื๊ดแล้วก็จิ้มจิ้มเลยนะคะสุ่มเลื่อนปื๊ดแล้วก็จิ้มลงเลยนะคะได้คำถามคนไหนเหนือก็จะถามคนจะจะตอบให้คนคนนั้นนะคะเนาะโอเคค่ะทุกคนให้ทุกคนนะคะถามเหนือมานะคะถามมาก็ตอบไปได้นะคะเอาง่ายๆเลยนะคะว่าเอาแค่เกี่ยวกับในตัวเหนือเท่านั้น โอเคป่ะเอาแค่เกี่ยวกับในตัวเหนือเท่านั้นนะคะในตัวเหนือเท่านั้นนะคะอยากจะรู้อะไรในตัวเหนือนะคะก็คำถามมาเลยค่ะตั้งมาเลยค่ะ นะคะพิมพ์เข้ามานะคะเยอะๆเลยนะคะ ถามกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะเดี๋ยวเหนือจะตอบให้ อี พี หน้านะคะก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนแค่จะมาบอกทุกคนว่าให้ทุกคนนะคะถามเหนือมาได้เลยนะคะที่คนที่ทุกคนอยากจะรู้เกี่ยวกับในตัวเหนือนะคะที่อยากแบบอยากจะรู้จริงๆว่าเป็นคนที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ถามมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเหนือจะตอบให้เนาะใน อี พี ถัดๆไปนะคะเดี๋ยวจะเลือกสุ่มคำถามนั่นเองนะคะกติกามีดังนี้ค่ะให้ทุกคนนะคะพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะพิมพ์อ่า เน้นย้ำนะคะ เน้นย้ำนิดนึงนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นให้เหนือหน่อย เหนืออยากรู้จักนะคะ อยากรู้จักชื่อเล่น แล้วก็อยากเรียกให้ถูกด้วยนะคะ พิมพ์ชื่อเล่น พิมพ์ชื่อเล่น ย้ำ พิมพ์ชื่อเล่นให้หน่อยนะคะ นะคะ เหนือขอนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นให้เหนือหน่อยนะคะ เหนือจะได้รู้จักนะคะ อยากจะได้รู้จักกันเนาะว่าชื่อเล่นชื่ออะไรอะไรประมาณนี้จะได้เรียกถูกนะคะ เนาะ จะได้เรียกถูกเนาะ ก็พิมพ์ชื่อเล่น แล้วก็ต่อท้ายด้วยคำถามนะคะ ก็พิมพ์มาเลยค่ะว่าอยากได้ อยากให้เหนือตอบคำถามอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ อี พี ถัดๆไปนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับในหมวดต่างๆ นั่นเองนะคะ ในหมวดต่างๆ หมวดต่างๆ ในตัวเหนือนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเหนือขอไปอนุญาตไปคิดก่อนนะคะ ว่าจะเอาหมวดไหนดีนะคะ เนาะ โอเคปะอ่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เหนือจะตั้งหมวดแรกก่อนเลยก็คือหมวดเกี่ยวกับตัวเหนือนะคะ หมวดเกี่ยวกับตัวเหนือ เหนือเป็นคนที่ไหนอะไรยังไง อายุเท่าไหร่เล่นที่ไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คำถามมาเลยค่ะ เกี่ยวกับตัวเหนือนะ เกี่ยวกับตัวเหนือ เน้นนะ โอเคปะ ก็วันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แต่วันนี้นะคะ วันนี้นะคะ มันมีกิจกรรมใหม่ใน Free Fire เข้ามานะคะ เดี๋ยวเหนือจะลงคลิปอยู่นะ รอติดตามกันด้วยเด้อ โอเคปะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ้ออ้อลืมบอกนะคะ ลืมบอกไปนิดนึงนะคะทุกคน เอาแค่เกี่ยวกับตัวเหนือนะทุกคน เพราะว่าเหนือจะสุ่มถาม สุ่มตอบนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใครอยากจะเข้าไปคุยกับเหนือแบบส่วนตัวก็สามารถ ติดตามได้ที่ลิงก์เพจข้างล่างได้เลยนะคะ ลิงก์เพจ เอ้ย ทุย ลิงก์ อ่า เฟซบุ๊ก นะคะ มันจะมีลิงก์ของเหนืออยู่นะ อืม เหนือทิ้งลิงก์ไว้ให้อยู่นะคะ ก็กดเข้าไปแล้วก็ไปสามารถไปคุยกับเหนือได้ หรือไม่ก็ไปค้นหาได้นะคะ ที่เหนือบ้าบอค่ะ เฟซบุ๊ก ชื่อเหนือบ้าบอนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครอยากคุยกับเหนือส่วนตัว อยากจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องคลิปเรื่องอะไรอะไรประมาณนี้ สามารถเข้าไปคุยได้นะคะ เหนือจะตอบให้นะคะ ทักมาก็จะตอบให้เนาะ โอเคนะ ไม่มีแบบเบียดเบียนหรือว่าอ่านแล้วไม่ตอบนะคะ เหนืออ่านแล้วตอบเลยนะคะ โอเคไปคะ งั้นไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
เปรียบเธอเป็นผีตายโหงฉันก็เป็นดังลงไม้ยางโชคชะตานำพาเข้าข้างให้ลงยาง